ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่แสดงว่าลำไยเล็กถูกยกด้วยลิงใหญ่ เฮ้ย
โอ้ยควาย
ว่าอะไรก็ลิงใหญ่อะใช้ลำไย
ยิงใหญ่ ยกลำไยเล็กแต่
เขาบอกว่าลำไยเล็ก
ยิงเล็กอะยกลำไยใหญ่
เออ
เขาถามว่าใครยกลำไยใหญ่เขาถามว่าใครยกลำไยใหญ่
ในประโยคไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งไก่เป็นฆาตกร
ไก่เป็นพยัญชนะไก่เป็นพยัญชนะ แต่เขาจิกเด็กตายนะมึงแล้วเด็กตายบนปากโอ่ง
ไก่เป็นสัตว์เลี้ยง มึงมึงก็มีส่วนถูกของมึงแต่กูไม่เชื่อว่าไก่มันฆ่าคนได้ไง
และนี่คุณกำลังอยู่ใน ละลายพฤติกรรมและนี่คุณกำลังอยู่ในรายการจริงหรือมั่ว X OHANA
เย้
นี่เป็นรายการที่มีมาแล้วกว่าร้อย อี พีร้อยล้านวิว
จ้า โอ้ยจริงเหรอคะ
ในฝันครับผมอ่า
อ๋อ
ไป search ดู
เพราะว่าตอนติดต่อไปรายการใหม่ค่ะ
เออ
เออ
เกมนี้ตามชื่อเลยจริงหรือมั่วเกมเราเล่นง่ายๆค่ะกติกาเป็นแบบนี้
จ้า
ช่วยกันกดตอบประโยคปริศนาที่ได้ยินว่าประโยคนี้จริงหรือมั่วแข่งกันทั้งหมดสามรอบแต่ละรอบมีให้ตอบสามข้อโดยจะต้องบริหารเวลาในการตอบรอบหนึ่งมีเวลาสิบสองวินาทีรอบสองมีเวลาเก้าวินาทีรอบสามมีเวลาหกวินาทีสะสมคะแนนให้ได้มากที่สุด ถามเลยปกติคุณความเห็นตรงกันไหมสไตล์คุณใกล้เคียงกันไหม
เออครับ
นิดนึงเฉพาะการแต่งตัวแต่เรื่องสมองคนละเรื่อง
ใช่ครับ คนละเรื่องครับ
วันนี้เราจะดูว่าคุณจะมีไหวพริบไหม
โอเค
ฉลาด
ครับ
หรือโง่
ใช้คำว่าแสนใช้คำว่าแสนรู้ก็ได้
โง่เลยเหรอ
แสนรู้
แสนรู้
ว่ารู้น้อยดีกว่าครับ
แสนรู้ อ่าถ้าวันนี้คุณทำได้คุณเอาศักดิ์ศรีกลับไปให้โอฮาน่า
อ่า
แต่ถ้าวันนี้คุณทำไม่ได้
เนี่ย
พี่จะเหยียบเหยียบเหยียบศักดิ์ศรีคุณตรงนี้
โอ
อ้ย่างนี้
ย
อ๋อ
หลังจากที่พี่อ่านคำถามเวลาจะเดินทันที
สิบสองวิมีมีเวลาคิดอยู่ข้อแรกๆ
พร้อมนะ
จ้า
เอาเลยครับ
เอาเอากันเลยค่ะมา
ไม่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เคยเคยเคย
ยอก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 รอบแรก เริ่ม ปล่อยนกปล่อยปลาลงน้ำเราจะได้บุญ
มั่ว ปล่อยนกมันต้องปล่อยขึ้นฟ้า
ปล่อยนกขึ้นฟ้าครับผม
ปล่อยปลาต้องปล่อยลงนำ
ใช่ครับผ้ม
ไม่คุณมีอึกอักนะเมื่อกี้
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ครับเมื่อกี้ผมหาผมหาปุ่ม
ผมไม่เอาผมแค่ผมแค่ช่วยกันว่า ใช่ใช่ใช่ผมรู้ว่าว่าเฮ้ย
เออ เฮ้ยไม่ปุ่มมั่วอยู่ไหนวะเอ้ยกด
โอเค
อ่
มั่ว
แล้วก็กดอะไรกดอะไร
า
มั่วดิเอ
เอ้ ย
อ
คุณมั่นใจไหม
มั่น
ปกติเขาไปทำบุญน่ะเขาบอกแล้วว่าปล่อยนกปล่อยปลาอย่างนี้มันคือการทำบุญถูกไหม
ถูกต้อง
คุณแน่ใจนะ
เฮ้ยมันไม่ได้ทำทำบุญ ไอ้มันทำบุญแล้ววะ
ลังเลแล้ว ลังเลแล้ว
ทำบุญ
ทำบุญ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 
ทำบุญ
ทำบุญไหม
ทำบุญ
ผมทวนคำถามอีกรอบได้ไหม
ได้ได้ปล่อยนกปล่อยปลา
อ่ะ
ครับ
ลงน้ำจะได้บุญ
อะไร ได้บุญอยู่แล้วแต่ว่าลงน้ำเนี่ยมันมีแค่ปลาเออนกมันไม่ไม่ว่ายน้ำได้นอกจากเป็นนกกระเต้าแวะที่จะลงน้ำไปจับจับปลา
มันไม่ได้บุญไง เออ
ใครก็ได้ไปหาข้อมูลที่กูทีนกกระแต้แวดที่เขาลงน้ำไหม
มีนกไปที่ที่พุ่งลงไปกินปลาได้
อ่าโอเคโอเค
เออ
และคำตอบของคุณคือมั่วนะ
จ้า
มั่วนั้นเป็นคำตอบที่
ตึงตึงโบตึงโบ ตึงโบ
ถูกต้องเฮ้ยคุณสติดี
โอเค
เพราะว่าจริงๆแล้วเราอะไรเราปล่อยนกลงน้ำไม่ได้ถูกไหม
ใช
ใช่
ปล่อยลงไปนกก็มีแต่ตาย
่ ใช
แล้วเราจะไป่ได้บุญได้ยังไงเฮ้ยศักดิ์ศรีคุณน่ะสุดยอดละ
ถูก ผม ผมฉลาดผมฉลาดผมฉลาดพอสมควร
เฮ้ยข้อแรกผ่านเวลาผ่านไปหนึ่งวิเหรอเก่งเกินว่ะข้อต่อไป
ครับ
ยาก
เอ้ย
อ๋อ
สำหรับกู <laughs> คิดว่ากูฉลาดมากแล้วไง ได้แต่พี่ทำได้นะโอเค ลิงใหญ่ยกลำไยเล็กลิงเล็กยกลำไยใหญ่แสดงว่าลำไยเล็กถูกยกด้วยลิงใหญ่
ใหญ่
ยิงใหญ่แล้วยกกระยำเล็ก
ยกลำไร ยิงเล็ก
ยิงเล็กยกกระยำใหญ่
พูดให้ถูก
ยกลำไรใหญ่
สรุปว่ายิงใหญ่ผิดมั่ว
เออ เอาดิกดเลย
มั่ว
เฮ้ย
โอ้ย
ว้ายว่าอะไรก็ลิงใหญ่อะใช้ลำไย
ยิงใหญ่ ยกกำไยเล็ก
เออก็ถูกแล้วไงเขาบอกว่าลำไยเล็ก
แต่ยิงเล็กอะยกกำไยใหญ่
เออ
เขาถามว่าใครยกกำไยใหญ่เขาถามว่าใครยกกำไยใหญ่
คุณตอบว่าอะไร
จริง
ผมบอกจริง
กูจะกูจะมั่ว
เพราะยิงใหญ่อะมันยกลำไยเล็ก เอ้า
คำถามว่าอะไรขออีกทีฮะ
คุณอยากฟังอีกทีไหม
อยากอีกที
ยิงใหญ่ยกยิงใหญ่เย็ก ยิงเย็กก็ยกยิงใหญ่ใหญ่
เออ
เออเขาถามว่า
แสดงว่ายำใหญ่เย็กยกด้วยยิงใหญ่
วาย วาย
ถูกแล้ว
ไอ้เหี้ยโอ้โหขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้โห เพื่อน
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เก่งเก่งเก่งคุณเก่งคำตอบนี้ถูกต้อง
เออ
เฮ้ยสติดี ตอนนี้เวลาคุณเหลือแค่สองวินะถ้าบอกว่าถ้าพี่อ่านเสร็จปุ๊บคุณต้องตอบเลย
ได้ครับ ครับ
และข้อสุดท้ายของรอบนี้ค่ะ วันที่ยี่สิบแปดมีแค่เดือนกุมภา
จริงดิ
มั่ว ยี่แปดมีทุกเดือน
ผมฉลาดผมฉลาดผมฉลาดพอสมควร ไอ้
มึงเก่งจังวะ
ไอ้มันเป็นใครวะเนี่ยไอ้มันเป็นใครวะเนี่ยกูไม่กูไม่เคยเห็นบ่อยนะ
ไอ้เหี้ย ยี่แปดมีทุกเดือนยี่สิบเก้ามีทุกเดือน
เดี๋ยวนะ
เออว่ะ
สามสิบมีทุกเดือน
คุณอยู่กันมาตั้งนานคุณไม่เคยเห็นความฉลาดของเพื่อนเลยเหรอ
ไม่เคย
เขาสติดีนะเนี่ย
สติดีนี่
และ
นั่นคือการ
โอ้
คำตอบ
นั่นคือการ
แล้วแม่ง
มั่วคือคำตอบที่
แตกแล้ว
ถูกต้อ
ไอ้เหี้ย
งเฮ้ยเก่ง
บอกแล้ว
ทุกเดือนเพราะว่าพี่นี่ถามว่าวันที่ยี่สิบแปดมีแค่เดือนกุมภาใช่หรือไม่จริงๆแล้ววันที่ยี่สิบแปดเนี่ยมีทุกเดือน
มีทุกเดือน
เออว่า
คุณช่วยกันได้ดีมากคุณสะสมไปเลยสามคะแนนในรอบ
ครับ
โอเค
แรกค่ะ คำถามรอบต่อไปเมื่อกี้เขาเรียก easy
โอเคโอเค
อันนี้เขาเรียก medium คำถามรอบที่สองคุณมีเวลาเก้าวิเวลาจะน้อยลง
ครับ
ตอบให้เร็วตอบให้ไวนะคะ ตั๊กสิริพรเป็นสามีของนุ้ยเชิญยิ้ม
จริงจริง มั่ว เขาเป็นเมีย ไอ้ไอ้ไอ้ ตอบไม่รอกูเลย มั่วครับตอบมั่วได้ไหม
ไม่ได้แล้วเพราะว่าไฟมันขึ้นแล้ว
โอ้โห
ไฟมันขึ้นแล้ว จริงๆแล้วคือต้อง
เป็นเมียครับเป็น
ภรรยา
มั่วใช่เพราะว่าพี่ตั๊กเป็นภรรยาของพี่นุ้ยเชิญยิ้ม
ภรรยาครับ พี่นุ้ยครับ มึงเอามือออกเอามือออก
กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว
เออ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกดเอง
ข้อแรกคุณไม่ได้คะแนนนะคะนี่คือศักดิ์ศรีของ
ครับ
OHANA นะคุณต้องกู้ไว้ได้ หกสิบวินาทีในป่าอเมซอนมีค่าเท่ากับหนึ่งนาทีในกรุงเทพ
จริงครับ
มึงไม่รู้มันจากไหนอะ
หกสิบวิกันหนึ่งนาทีมันก็เท่ากัน
เออนี่หว่าไอ้กันอะไรกูโง่ขนาดนี้
มัน มันยากอะไรเนี่ย เวลามันเท่ากัน
ขอว่า ขอไว้ก่อนครับ
ยังไม่บอกทำไมอ่ะ
ในป่าอเมซอนมันเวลามันจะต่างหรือเปล่า
มันไม่ต่างหรอกพี่เวลาสากลอยู่แล้ว
หกสิบวิเท่ากับ
หนึ่งนาทีครับ
ถูกต้อง
มึงไม่ช่วยอะไรกูเลยอ่ะ มึงแม่งคอยเถียงกูเลยเนี่ย
รู้แล้วนะว่าว่าสะดือปัญญาอยู่ตรงไหนนะรู้แล้วนะรู้แล้วนะต่อไป โอฮะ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 โอ นับโอกันใหญ่เลย
ไม่รู้แล้วฮะคำถามคืออะไรฮะ
เป็นเนื้อเพลงบุญบั้งไฟเดือนหกของโจอี้ภูวศิษฐ์
โอฮะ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 โอ เนื้อเพลงมันมันมันคือ
อ่า มันก็ใช่แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อใช่ป่าววะ
อ้าวมันต้องมีมันมีคำว่า
มันคือมันคือการเกินมันคือการเกินเปล่าเขา
มันก็มีคำว่าโอฮะโอโอให้ร้องมันมีเนื้อขึ้น
นักดนตรี เนื้อมันต้องว่าบุญบั้งไฟอันนี้เนื้อบุญบั้งไฟเดือนหกแต่โอ้โหมันคือการการอารัพบทหรือเปล่า
อ้าวมันก็มีให้ร้องไงให้ร้องตามไง
อ่าเถียงเถียงอีกเถียงบอล
ผมไม่ถึงหรอกผมรู้สึกว่าผมแพ้แน่นอน
คุณไม่กล้าเถียงใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ ไปพักชมโฆษณาสักครู่
เหมือนนางเอกกับพระเอกไอ้จูบกันน่ะ
แม่
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เอ้า
จริงๆแล้วคือโอฮะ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 โอเป็นเนื้อเพลงของเพลงสัญญาเดือนหกของโจอี้ภูวศิษฐ์เพลงเขาไม่ได้ชื่อบุญบั้งไฟเดือนหกค่ะ
บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหก
ฟังแต่เพลงไม่ไม่ได้ดู ว่าเพลงชื่ออะไร
ตอนนี้ให้เวลาที่คุณจะแก้ตัวกับโจอี้ภูวศิษฐ์ค่ะ
ขอโทษนะครับผมฟังผมร้องเพลงได้ทุกเพลงแต่ผมไม่รู้จักชื่อเพลงเท่าไหร่
ขอโทษนะครับ ใช่ผมร้อง แล้ว
เออ
บางทีคนเราไม่รู้จักชื่อเพลงก็ไม่ได้ผิดอะไร
ใช่เวลาผม search ผม search จะฟังเพลงนี้ผมก็พิมพ์ว่าโอฮะโอฮะ
บุญไม่ไปเดือนหก
มันก็ขึ้นเลยมันก็ขึ้นเลยเอ้ยแต่คนชอบเข้าใจอย่างนั้นแต่ที่จริงเพลงมันคือสัญญาเดือนหกค่ะ
ใช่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  สัญญาเออว่า
ตอนนี้ รอบที่สองคุณได้แค่หนึ่งคะแนนสะสมไปเป็นสี่คะแนนค่ะ
โอเค
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ
และรอบที่สามคุณมีเวลาเพียงแค่หกวิเวลาจะเริ่มต้นนับหลังจากที่พี่นี้อ่านคำถามนี้จบค่ะ
ครับ ครับ
ในประโยคไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งไก่เป็นฆาตกร
ก็ต้องใช่ปะวะ
ไม่ใช่
ไก่เป็นพยัญชนะไก่เป็นพยัญชนะ
เห็นไหม
ไก่เป็นสัตว์พี่
อ่าแล้วเป็นเขาเป็นฆาตกร
ไก่เป็นสัตว์เลี้ยงไม่ใช่ฆาตกรต้องถือมีดถืออะไรไก่เป็นสัตว์เลี้ยง
แต่เขาจิกเด็กตายนะมึงเขาจิกเด็กตายอ่ะ
ไก่จิกเด็กตาย
แล้วเด็กตายบนปากโอ่งไก่เป็นคนฆ่าปะวะ เขาถามว่าเขาถามเรื่องอะไรอ่ะ
มึงเชื่อเหรอว่าไก่มันฆ่าคนได้จริงๆอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องจริงเว้ย ไม่รู้พี่พี่พูดมาเลยแล้วกัน
ตอบไปแล้วผมตอบไปแล้วผม
เครียดปะ
เครียด
เครียดทำไมรอบแรกๆไม่เห็นเครียดเลยวะ
ไม่แต่ชื่อมันบอกจริงว่าไก่จิกเด็กตายอ่ะ
พอพี่ถามถึงในประโยคใช่ไหมในประโยคไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งไก่เป็นฆาตกร
ใช่ ก็เพราะว่ามันจิกเด็กตายอ่ะ
มึงมึงก็มีส่วนถูกของมึงแต่กูไม่เชื่อว่าไก่มันฆ่าคนได้ไง
คุณไม่เชื่อใช่ไหม
ใช่
คุณตอบมั่วใช่ไหม
ใช่
และคำตอบที่ถูกต้องคือ
ไก่จิกเด็กตาย
แล้วเด็กตายบนปากโอ่งไก่เป็นคนฆ่าป่ะวะ
มึงมึงก็มีส่วนถูกของมึงแต่กูไม่เชื่อว่าไก่มันฆ่าคนได้ไง
จริงค่ะ คุณคิดถูกคุณไม่คิดเยอะไงไม่ต้องคิดเยอะไม่ซับซ้อน
ใช่ไหมล่ะ ไม่ผมไม่ซับซ้อนผมไม่ซับซ้อน
โอ้โหพอถูกไม่เอาใหญ่เลยตอนนี้แอคแอคไม่ซับซ้อนเลย
ไอ้รอบแรกรอบแรกมันกวนตีนมาไงก็คิดว่ากวนตีนกลับไง
อ่า
กูต้องกูแหละอันนี้มึงยังอยู่เฉยๆบ้าง
อ่าโอเค
เหลือเวลาเท่าไหร่สามวิเหรอ
อันนี้กูขอมั่งอันนี้กูขอมั่ง
อ่าอ่าอ่า
สามวินะ
ไม่เป็นไรไม่เอาหน้าไม่มีศักดิ์ศรีไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะนี่จะบอกว่าคุณคือเทปแรก
อ๋อจริงเหรอ
จริง
โอเคโอเค
คุณจะต้องทำมาตรฐานให้มันเลิศเอาไว้ก่อน
โอเค
เดี๋ยวคนอื่นเขามาก็จะได้รู้ว่าเออโอฮาน่าก็มีแค่นี้แหละ
อ่า
หมายถึงว่าไม่มีเท่านี้แหละ
โอเคมา
อ๋อมีคะแนน
เออ
แค่สองคนเท่านี้แหละ
ใช
โอเคตอนนี้เหลือเวลาสามวินะคะ
่ ครับ
ข้อต่อไป ซาบอล ไม่สามารถหายใจออกในน้ำได้
มั่ว มั่ว มือวัดพ่น ได้
กูตอบจริงแล้ว ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
คนไม่หายใจในน้ำได้
หายใจออกควายหายใจออกควายมือวัดพ่น ได้มึงหายใจเข้าบนบกแล้วไปพ่นในน้ำปืดให้มันมีฟองไม่เคยเล่นนะ
เออว่ะ
เนี่ยกูบอกให้กูตอบว่าจัง
เออว่ะ หายใจออกในน้ำได้แต่หายใจ่เข้าไม่ได้
ใช
เอาไม่แน่ มาดูว่าคุณตอบถูกไหม และคำตอบคือ มั่วค่ะหายใจออกได้ แต่หายใจเข้าไม่ได้เหมือนที่คุณอาร์มบอกเลยถูกต้องถูกต้อง
เออ เฮียแล้วทีนี้ไฟเขียวเสือกติด
ไปไหนไปไหนผ้าก็ไม่ได้รีดอย่าไปเล่นเยอะสิเดี๋ยวคนก็เห็นหมดเออผ้าก็ไม่ได้รีด
ไม่ เมื่อกี้ไฟแดงไม่ติดว่ามึงจะได้ตอบได้
เฮ้ยเหมือนสติเขามารอบนี้เหมือนสติ
ใช่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอะไรที่มันไม่ต้องรับซับซ้อนนะกูเอง
เขามา บอลพี่นี่แนะนำงั้นข้อนี้ให้เขา
เออเว้งเว้ง
อ่ะ
ข้อ
เว้งเว้งเว้ง
อ่ะ
นี้ให้เขา เหลือสองวินะ
โอ้โห
โอ้ยยังเหลือยังเหลือเยอะ
มา
คำถามคือ มกราปีห้าเก้ายายอายุห้าสิบแปดปีแสดงว่ามกราปีห้าสิบแปดยายอายุห้าสิบเก้าปี
จริง จริง ไม่ได้คิดอะไรเลย คิดอะไรไม่ออกเอาดวงเขาเล่น
แล้วข้อนี้ทำไมไม่ให้เพื่อน
ก็เพราะมันให้ผมรับผิดชอบแล้ว ผมมาทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด
ฟังดีๆ
ครับผม
มกราปีห้าเก้ายายอายุห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดห้าเก้า
แสดงว่ามกราปีห้าแปดยายอายุห้าสิบเก้า
อายุจะเยอะมากกว่าปีนี้ได้ไงวะ อายุต้องน้อยกว่านี้ถ้าปีที่แล้วอ่ะ
คุณอธิบายสิว่าทำไมคุณถึงตอบว่าจริง
เพราะว่าผมกำลังคิดอยู่ว่า
ไม่คิดว่าผ่านวันเกิดมาแล้วอายุน้อยลง
เออเป็นไปได้ไหม
ถ้าเกิดเขาดูเรื่อง Interstellar เนี่ยอาจจะอาจจะ
Interstellar นะ
อะไรนะ อะไรนะ
ดูดู Interstellar
Interstellar
เขาดูผ่านอะไรวะ
โอ้ยกูไม่ได้คิดเลยทีเดียวดวงเขาเล่นเลย
คำตอบคือตอบว่าจริงนะคำตอบคือ
เอาดวงเข้าเล่น เมื่อกี้มันบอกว่าเอาดวงเข้าเล่น
ว่า อ๋อไม่ได้คิดอะไร
ครับผม
คำตอบคือ
ครับ
มั่วค่ะใช่ถ้ามกราปีห้าเก้ายายอายุห้าสิบแปดแสดงว่ามกราปีห้าแปดยายจะอายุ
มั่ว ห้าสิบเจ็ด
เออถูก
ใช่ครับผม
ผมแค่นึกว่ามันจะซับซ้อนอะไรมากกว่านั้น มาเราเลือกเอาจริงกันดีกว่าในวันนี้
มา
เล่นไปหมดแล้ว
เดี๋ยวผมผมพร้อมผมพร้อมที่จะเล่นแล้ว
เล่นไปหมดแล้วเป็นไงคุณคุณน่าจะเจอคำถามแบบนี้บ่อยไหม
ผมตื่นเต้นเออถ้าเกิดเจอบ่อยได้แต่ว่ามันมีเวลาคิดเยอะ
อ่ะ
ใช่ครับ
แต่พอมาเล่นกับเวลาแล้วมันแบบเฮ้ยมันโลก
ถูก ไม่เป็นไรถือว่าวันนี้คุณเก่งแล้วคุณสะสมไปได้ สี่คะแน
สี่คะแนนยังไม่ถึงเลย
น ฝากอะไรกับเพื่อนหน่อยเฮ้ยวันนี้ยังไงเพราะว่าคุณทีมคุณมีอีกหลายคนสามารถมาแก้หน้าได้เอ้
โอเค ครับผม อ่ะได
อ
ช่วยๆกันละกัน
ครับ
มันตื่นเต้นทุกคนมันตื่นเต้นแล้วเราที่บอกว่าเทปเทปแรกด้วยแล้วไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้ด้วย
เออ
มันต้องคิดนิดนึง
แต่ถ้า ถ้าคนอื่นมาก็ทำไม่ได้เท่าเราหรอก
อ่า ให้มันบับบับกันเลยเลย
อันนี้มึงเคมนะ แล้วแต่นะแล้วแต่นะแต่ถ้าเกิดขอแค่มีสติ
ใช่ ใช่
มีสตินิดเดียวฟังดีๆฟังดีๆบอกพวกเราบอกพวกเรา
บอกเขา เกมเราง่ายมากรายการเราก็ง่ายมากค่ะอันเนี้ยทุกคนสามารถเล่นร่วมกับเราได้แต่ก่อนที่จะขอบคุณโอฮาน่าฝากผลงานหน่อยครับอาร์มบอล
ครับ
ฝากแล้วกันนะครับผมทุกๆแพลตฟอร์มนะจ๊ะ search เลย O H A N A OHANA นะครับผมความบันเทิงแบบไร้ขีดจำกัดทุกแพลตฟอร์ม
ครับ
เออ
ใช่แล้วครับ
บอลนะครับ
ก็อยู่ช่องเดียวกันนะครับ
ในอนาคตมีแบบอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมไหม
เฮ้ยช่อง
อ๋อผมก็มี
เออ
ช่องช่องตัวเองช่องตัวเอง
ช่องแยกช่องแยก
อ่าพูดได้พูดได้เลย
ของผมช่องซาบอนเกมกากครับผมใน YouTube
ครับ
เกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับเอ่อไลฟ์สไตล์เล่นเกม
อ่าของผม
อ่า
เอ โอ Story เกี่ยวกับชีวิตผมเลยครับเป็น vlog ประจำวันฮะ
เฮ้ยคุณต้องเรียกพี่นี้ไปบ้างนะมีมีแต่คนบอกว่าให้พี่นี้ไปเล่นเกมการ์ดกับคุณไปสิอ่ะเดี๋ยวหาคิวให้
ไปไหมล่ะ เอามาไหน อ่ะได้
ได้
เอาวันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เลย
นะคะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อาร์มขอบคุณบอลด้วย
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์รายการจริงหรือมั่วและกด Subscribe ที่ช่องอโศกมนตรีด้วยนะคะกดเลยกดเลยกดเลย